หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrRedDevil นะจ๊ะ เพื่อนๆพี่ๆ ArrRedDevil ครับ วันนี้เรามาทานอาหารเวียดนามนะ เพื่อนๆพี่ๆ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน บั่นหมี่นาง เฝอนครพนมนะจ๊ะ ไม่รู้จะอ่านชื่อออกเสียงถูกไหมนะจ๊ะ ชื่อร้านนะ บั่นหมี่นาง เฝอนครพนมนะจ๊ะ สั่งมา2อย่างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ ตัวนี้เป็นก๋วยจั๊บยวนนะจ๊ะก๋วยจั๊บยวนจ้าก๋วยจั๊บยวนนะจ๊ะ ก๋วยจั๊บยวน แล้วก็ตัวนี้เป็น ปากหม้อจ้ะปากหม้อยวนจ้ะปากหม้อยวนจ้ะปากหม้อยวนมาพร้อมน้ำจิ้มนะจ๊ะเพื่อนๆพี่ๆมาพร้อมน้ำจิ้มนะจ๊ะมาชิมกันนะเพื่อนๆพี่ๆเรามาชิมกันนะครับ เมนูเขาจะมีเยอะมากนะเพื่อนๆพี่ๆ เมนูเขาจะมีเยอะมากมีไข่กระทะมีปากหม้อยวนก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก๋วยจั๊บยวนต้มเลือดหมู เฝอเนื้อเฝอหมูนะจ๊ะเมนูเขาจะมีเยอะมากนะเพื่อนๆพี่ๆมาชิมกันจ้ะมาชิมกัน รสชาติดีครับ ก๋วยจั๊บยวนก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะครับคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวน้ำนะเส้นหมี่นะ เส้นเขาจะแบนๆนะน้ำซุปอร่อยมาก ซดน้ำซุปเชงๆเลยเพื่อนๆพี่ๆน้ำซุปอร่อยจ้ะ ส่วนผสมในก๋วยจั๊บยวนก็มีหมูยอนะจ๊ะ หมูยอลูกชิ้นหมูสับนะจ๊ะ รสชาติดีจ้ะเพื่อนๆพี่ๆอร่อยครับ เป็นเส้นคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ น้ำก๋วยจั๊บจะเป็นน้ำข้นๆหน่อยนะเพื่อนๆพี่ๆ เรากินแบบไม่เติมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากมีรสชาติใดๆก็แล้วแต่ก็เติมได้ตามสะดวกนะจ๊ะอันนี้เราชิมแบบไม่เติมเลยนะจ๊ะเราจะกินแบบ รสชาติของที่ร้านเขาจริงๆนะจ๊ะ อร่อยครับ เส้นบะหมี่เขาจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนุ่มๆอร่อยครับ แล้วมาดูปากหม้อยวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆ นี่เป็นน้ำจิ้มนะจ๊ะปากหม้อยวน มาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับปากหม้อยวนจิ้มน้ำจิ้ม อร่อยเลยครับ เป็นแผ่นแป้งบางๆนะครับ ข้างในก็มีผักหลากหลายนะเพื่อนๆพี่ๆบางๆจิ้มกับน้ำจิ้มหวานๆนะครับ อร่อยมาก มีหมูยอโรยหน้านะครับ หมูยอตัดเป็นชิ้นบางๆโรยหน้าอยู่นะเพื่อนๆพี่ๆหมูยอโรยหน้าบางๆอร่อยมาก ปากหม้อยวนครับ ราดน้ำจิ้ม อร่อยเลยอร่อยเลยเพื่อนๆพี่ๆฝากไว้ด้วยนะ บั๋นหมี่นางเฝอนครพนมนะครับ อยู่ปากซอยสุคนธสวัสดิ์ 8นะครับเพื่อนๆพี่ๆว่างๆก็แวะมาชิมได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อร่อยครับอร่อย